ครับก็สวัสดีทุกคนที่กำลังเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผม ก็ขอยินดีต้อนรับนะครับสำหรับท่านไหนที่ เข้ามาในช่องนี้นะครับ ก็ สำหรับช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่อง นะครับ ที่มาแนะนำ นะครับไม้ นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับหรือว่า เจ้าตัวแคคตัสนะครับหรือว่าไม้อื่นๆนะครับที่ผม คิดว่าน่าจะสนใจ นะครับมีความน่าสนใจ ก็จะทำการ อัดคลิปวิดีโอลงให้ทุกคนได้ดูนะครับก็ฝากทุกท่าน กดติดตามไว้รอนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาดูแคคตัส ลูกกอล์ฟนะครับ กอฟอร์มกอนะครับต้นนี้ให้ดู ลักษณะของเขานะครับ รอบๆก็เป็นฟอร์มที่ เป็นกอนะครับฟอร์มกอ สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับต้นนี้ สำหรับสายพันธุ์ แคคตัสลูกกอล์ฟก็เป็น ไม้อีก สายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ ได้รับความนิยมนะครับ น่าสะสมนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่ เลี้ยงค่อนข้างง่ายนะครับ ขยายพันธุ์ง่าย นะครับ ถ้า เกิดกอนี้นะครับถ้ากอนี้ก็คืออยากจะขยายพันธุ์เราก็สามารถเด็ด เด็ดหน่อของเขาออกมานะครับไปปักชำนะครับ ไปปักชำขยายพันธุ์ต่อได้หรือว่านำไปกราฟ นะครับก็สามารถทำได้เหมือนกัน นะครับ สวยงามเลยทีเดียว หากท่านไหนสนใจนะครับก็ ทางร้านก็มีจัดจำหน่ายให้เช่นเดิมนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม สำหรับเจ้าตัวแคคตัส ลูกกอล์ฟนะครับ นี่นะครับสวยงามเลยครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ฝากไว้ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ